สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มรู้ทันดวงนะคะ วันนี้ค่ะอุ้มจะมาทำนายดวงให้กับชาวราศีธนูนะคะทำนายเรื่องอะไรทำนายเรื่องมฤตยูมีผลไหมกับ ช่วง 7 ปี แต่ว่าเราจะดูให้ตั้งแต่ช่วงกันยาจนถึงธันวา 30 ธันวานะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะจนถึง 30 ธันวามฤตยูมีผลกับชาวราศีธนูหรือไม่นะคะ มาดูกันนะคะ ธันวา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา 4 เดือนนี้นะคะ มฤตยูมีผลกับชาวมังกรไหม และมีผลอย่างไรนะคะ มาดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูนะคะ ฝากกด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ a-m8989 ค่ะ ถ้าดูดวงส่วนตัวนะคะ อุ้มจะเน้นในเรื่องของ ตัวเลข จะดูตัวเลขเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าใครที่รู้จักอุ้มจะรู้เลยว่าอุ้มดูดวงตัวเลข <laughs> จะถนัดเรื่องการดูดวงตัวเลขมากๆนะคะ ไพ่นะคะก็จะบอกได้หุ้ยความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ตัวตนนะคะ แล้วก็ไพ่ ตัวตนของชาวราศีธนูนะคะ เป็นไพ่ King of Cup นั่นหมายความว่า ชาวราศีธนูเนี่ยน่าจะ กำลังมีใจหรือกำลังค้นหาใคร หรือว่ากำลังน่าจะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์ในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอยากจะหาใครสักคนหนึ่งแล้วก็เข้ามาเนี่ย น่าจะมีอย่างน้อยๆเลย น่าจะมี3ตัวเลือกนะคะ แสดงว่าช่วงกันยาน่าจะเป็นช่วงโอกาสดีๆของใครหลายๆคนนะคะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา อ๋อ มกรา อ๋อ เป็นช่วงวาสนา เป็นช่วงวาสนาของเราอ่ะที่จะได้เจอใครบางคนน่ะนะคะ แล้วก็จะมีนอกจากมีใครบางคนแล้วเนี่ย ก็ยังจะมีใครอีกหลายๆคนที่เข้ามาเป็นตัวเลือกของเรา หรือว่าเราอาจจะคบใครหลายๆคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยทำให้ช่วงนี้เราน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนกันยาไปจนถึงธันวานะคะ จนถึง สิ้นเดือนธันวา คุณมีเสน่ห์คุณดูดี คุณพร้อมที่จะมอบรักให้กับใครหลายๆคน ใครเห็นคุณก็รักอ่ะ แล้วคุณเป็น King of Cup อ่ะ คุณเด่นมากๆนะคะในเรื่องของความรักนะคะ แล้วน่าจะเก่ง เอาใจเก่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็ผู้หญิงนะคะที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยก็จะเป็น ผู้หญิงที่ ใช้ชีวิตด้วยตัวเองมาหลายๆปี แล้วคุณอาจไปเห็นเขาแล้วก็คุณอาจจะชอบเขาว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมเก่งจังเลยหาเงินเก่ง เป็นคนเข้มแข็งแข็งแรง อาจจะเป็นคนที่ผิวดีจะอวบหรืออาจจะอวบอวบผิวดีดูดีแต่งตัวดูดีแต่งตัวไฮโซมีรายได้เข้า ชีวิตเขาดูดีจังเลย ชีวิตเขาทำอะไรก็ดูผลิดอกออกผล ดูเป็นคนที่ไม่มีปัญหาในชีวิตนะคะ มีปัญหาเรื่องเดียวคือไม่มีแฟนหรือไม่มีสามีนั่นเองนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นม่ายหรือว่าเคยแต่งงานมาแล้วนะคะอาจจะด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำให้อาจจะอยู่คนเดียวยืนได้ด้วยลำแข้งเป็นผู้หญิงที่เก่ง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่แกร่งด้วยนะคะ ส่วน The Empress นะคะเป็นผู้หญิงที่มีความเพียบพร้อม สง่า มีราศี มีความมั่นคงและอาจจะ ถือไปเขาเรียกว่า สมน้ำสมเนื้อมีหน้ามีตาในสังคมมากๆนะส่วนอีกคนนึงเป็น Queen of Swords Queen of Swords นี่เป็นผู้หญิงที่อาจจะเด็ดขาด อาจจะเป็นคนที่มีลาภมียศ อาจจะเป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานราชการนะคะมียศมีตำแหน่งสามารถตัดสินใครได้นะคะแล้วทั้ง3คนนี้คุณน่าจะพร้อม คุณอยากจะได้ทุกคน มันเป็น third party นะคะแล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเลือกใครได้ คุณคิดว่านี่แหละการที่คบหลายๆคนอ่ะ มันคือดาบ มันคืออุปสรรคที่ทำให้คุณเครียดนะคะด้วยความที่มีเสน่ห์ของคุณนี่แหละนะคะคุณก็พยายามที่จะ balance นะคะคือคนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นมือที่สามมือที่สามในที่นี้น่าจะเป็นเนี่ยค่ะคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์คนที่มีตำแหน่งนะคะอาจจะมีทำงานข้าราชการซีนั่นซีนี่เป็นครูเป็นอัตราจ้างเป็นพยาบาลหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คนนี้เป็นมือที่สามนะคะส่วนอีกคนนึงเป็นคนเก่านะคะเป็นคนเก่าคนที่อาจจะอยู่แถวบ้านคุณอาจจะเป็นคนที่เคยรักกันตั้งแต่สมัยอดีตสมัยนักเรียนรักกันตั้งแต่เด็กๆหรือว่าเป็นคนรักเก่าก่อน3คนนี้นะคะ คุณก็อยากจะไปคืนดีคุณนี้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคบแล้วมันสนุกสนานจังเลยอะไรประมาณนี้ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นเศรษฐีมีรายได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะคนคนนี้คุณมีปัญหาเรื่องของการเงินเขาสามารถช่วยเหลือคุณได้ทุกคนตอบโจทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณต้องตัดสินใจเลือกแล้วคุณก็พยายามคิดวิเคราะห์นะคะเอาประสบการณ์ของตัวคุณเองนะคะมาเอ๊ะฉันจะยังไงดีบางครั้งอ่ะมันยุ่งวุ่นวายมากๆคุณรู้สึกอยากปลีกวิเวก ไปนั่งอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่แบบสันโดษนะคะแต่ทีนี้เนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าในที่เนี้ยมันมีคนที่คุณสัมผัสได้นะคะว่าเขาเกิดมาเพื่อคุณนะคะเขาเกิดมาเพื่อคุณ เพราะว่าคุณคิดทบทวนแล้วอะเนี่ยในบรรดาทั้ง3คนเนี่ยคุณคิดทบทวนแล้วว่ามันมีใครคนใดคนหนึ่งอะที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะที่จะต้องมาเจอกันนะหรือว่าต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ของรักสามเศร้านะคะเป็นคู่กันคุณถูกใจนะคะแต่คุณก็ move on ออกมาหรือว่าเดินออกมาจากสิ่งสิ่งนั้นแล้วนะคะก็น่าจะเป็น The Empress นะคะ The Empress เพราะว่ามันมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับไปคืนดีกับ The Empress เป็นคนรักเก่าๆคุณมีความรู้สึกว่าคนนี้ เหมือนจะเอ๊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 ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจบแล้วจบ มันพังนะคะ ถามว่า คุณพร้อมไหม ที่จะกลับเข้าไปคืนดีนะคะคุณออกมาแล้วณตอนนี้คือมันพัง เพราะว่าคุณไปมีคนนี้มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะมันพังลงด้วยสาเหตุของคนคนนี้นะคะและคุณก็เดินออกมาและยังคงมี passion มี passion กับใครนะ passion คุณมีความรู้สึกว่าตอนนี้คุณมีพลังเต็มเปี่ยมพลังเนี้ยมันเป็นในเรื่องของอยากจะทำงานอยากจะมีครอบครัวนะคะอยากจะมีความสุขอยากเอาชนะทุกๆอย่างนะคะแต่ว่า คุณ ไม่พูด <laughs> รู้สึกผิด หรือว่า มันเป็นไปไม่ได้หรือยังไงคะมันเป็นไปไม่ได้หรอหรือยังไงคะ อ๋อมันถูกทิ้งถูกเทกันไปแล้วคุณรู้สึกสำนึกผิดแสดงว่าคุณน่าจะ คิดและไม่สามารถกลับไปได้คือ passion นั่นหมายความว่า passion คือคิดถึงเขาเสน่หาเขายังรู้สึกสัมผัสได้ที่เฮ้ยคนนี้มีแรงดึงดูดยังมี action ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์และยังเป็นคนที่คุณต้องการนะคะแต่ทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่มีความสุขอ่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างไหมอะที่แบบคุณไม่มีความสุขแล้วก็คุณไม่ได้พูดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ตอบโจทย์ นะคะหรือว่าคุณอาจจะในความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะไม่มีสิทธิ์พูดเพราะว่าพอพูดแล้วมีปัญหาเขาอาจจะเป็นคนที่ข่มคุณก็เป็นได้เพราะว่าถ้าดูจากยศถาบรรดาศักดิ์เขาก็ต้อง มีมากกว่าคุณอยู่แล้วนะคะ คุณรู้สึกสำนึกผิดคุณรู้สึกถึงสิ่งที่มันผิดพลาดไปคุณรู้สึกเสียใจแล้วคุณก็นั่งมองสิ่งที่มันผิดพลาดเฝ้าคิดเฝ้าทบทวนเหมือนตัวเองแบบเฮ้ยไม่มีค่าเหมือนถูกทิ้งถูกเทนะคะแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าคุณยังเหลือ2คนนี้นะคะแต่สิ่งที่คุณโฟกัสคุณไปโฟกัสที่คู่เพราะว่าคุณมี passion กับเขานะคะชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูช่วงนี้อาจจะดูเจ้าชู้หน่อยๆนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามฤตยู <laughs> มฤตยูเหรอ คุณอยากจะกลับไปเป็นครอบครัวคุณอยากมีครอบครัวคุณอยากคือคุณฝันอะว่าอยากจะมีครอบครัวที่แบบมีเงินมีกินมีใช้อะเนี่ยเป็นเศรษฐีในอนาคตข้างหน้าเพราะว่าณตอนเนี้ย คือคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณอยากได้ที่คุณจะต่อสู้พยายามทำงานนะคะหรือพยายามหาคนหรือว่าคบคนหาความรักที่ใจดีอ่ะเพราะว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการเงินนะคะเราชาวราศีธนูคุณหาคนที่ตอบโจทย์เรื่องของการเงินแสดงว่านะคะชาวราศีธนูนะคะ มฤตยูอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของคุณก็เป็นได้แต่คุณน่ะโชคดีตรงที่ว่าคุณมีนารีอุปถัมภ์นะคะแต่ก็ต้องมีการพบภาคจากแยกนะคะพบภาคจากแยกก็คือคนที่รัก มากๆก็ไม่สามารถเอาคืนมาได้แต่ว่าหลังจากอันนี้แล้วเนี่ยคนที่รักมากๆแล้วมีความมั่นคงนี่ไงคุณมีความมั่นคงกับเขามั่นคงในที่นี้คือแบบมั่นคงจนคุณสัมผัสได้ว่าเฮ้ยคนนี้คือคู่อดีตชาติเนี่ยแล้วสุดท้ายไพ่มันก็ออกมาแล้วว่าคุณรักคนนี้แบบล้นใจ มันเลยทำให้คุณน่ะเหมือนกับว่าเขาเรียกว่า คุณเฝ้าเสียใจอยู่แต่กับเรื่องนี้ทั้งๆที่คุณก็ยังมีคนนี้คนนี้อยู่แต่คุณอยากได้คนนี้คืนมาคุณไม่อาจที่จะเสียเขาไปได้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมทำไมคุณถึงแบบเอาคืนมาไม่ได้หรือว่าเขาไม่อยากกลับมาเพราะว่าคุณเจ้าชู้ไงคุณเจ้าชู้คุณมีคนนี้คุณมีคนนี้นะคะแต่สิ่งที่คุณต้องมีอ่ะเพราะว่าคุณอยากรวยคุณมีปัญหาเรื่องของการเงินคุณเป็นหนี้คุณคิดว่าเนี่ยการเงินเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์คุณได้แล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะตัดคนนี้ทิ้งไปได้เพราะว่าคุณทำงานแล้วใจร้อนแล้วการงานกว่าจะได้เงินน่ะกว่าที่จะมาร่ำรวยแบบนี้คือมันยากก็เลยต้องใช้เรื่องของความรักอะเป็นตัวช่วยมันก็เลยทำให้ happy นะคะแต่สิ่งที่ค้างคาใจก็คงจะเป็นเนี่ย The Empress ถ้าคุณยังคงเป็นคู่กันอยู่สักวันหนึ่งคุณจะได้กลับไปหากันเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่คู่ไงนะมันไม่ใช่คู่คือมันทำเพื่อบางอย่างนะคะทำเพื่อครอบครัวเนี่ยทำเพื่อความอยู่รอดเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่แท้ก็ยังคงเป็นคู่แท้มี passion ในใจและรักกันมากโอเคไหมชาวราศีธนูนะคะก็นี่แหละค่ะ ชาวราศีธนูในช่วงกันยาจนถึง สิ้นเดือนธันวานะคะดวงเป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่ามฤตยูมีผลกระทบกับคุณไหมแต่ว่าช่วงนี้มฤตยูย้ายใช่ไหมมันอาจจะมีผลบ้างนะคะมีการเปลี่ยนแปลงก็ขอให้คุณอดทนและผ่านไปให้ได้ถ้าต้องการปรึกษาหรือว่าต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์นะคะ a-m8989 มีค่าครูค่ะมีหลายราคามีหลายโปรวันนี้นะคะอุ้มต้องขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนนะคะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย